สาม
โอเคสวัสดีค่ะ
สองหนึ่ง action
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
ไอติมครับ
ไอศกรีมโอริโอนะคะ
โอ้
ก็หลายๆคนตอนนี้นะคะกำลังหากิจกรรมให้ลูกๆนะคะ ที่อยู่ที่บ้านเพราะว่าเรากำลังป้องกันโควิดกันก็หากิจกรรมง่ายๆให้ลูกนะคะ ที่ทำที่บ้านกัน วันนี้จะทำไอศกรีมโอรีโออันนี้คือเราดูมาจากใน Instagram นะคะ ก็เป็นของช่องญี่ปุ่นที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องการทำขนมไอศกรีมนะคะวันนี้เราจะมาดูอุปกรณ์กันนะคะ มีอะไรบ้าง
ครับ
อันดับแรกให้เกนบอกซิมีอะไร ขนมโอริโอนะคะ
โอ้
ก็หาซื้อง่ายๆที่เซเว่นหรือร้านขายของทั่วไปนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นที่ใส่ไอศกรีมนะคะ นี่ที่ใส่ไอศกรีม
สีบูด้วย
มีสีอะไรบ้าง
อะไรบู
orange กับ blue นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นที่ใส่ขนมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพิมพ์นะคะ ที่ทำไอศกรีม จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าไฮเกนทำหายไป2อันนะคะ <laughs> เอามาเล่นก่อน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนมนะคะ ที่เราจะเอามาทำไอศกรีม เพราะว่าไฮเกนชอบนมเปรี้ยวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนมรสน้ำผึ้งนะคะ ที่หาง่ายๆ หรือว่าเป็นนมที่ลูกทานอยู่แล้วเป็นประจำก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ที่ขาดไม่ได้นะคะ จริงๆมันมีที่ทุบนะคะ ไว้ทำขนมเนี่ย แต่ว่าไฮเกนเอาแม่ไปหายก็เลยต้องใช้สากโคกแทนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไม้ไอศกรีมที่เอาไว้ทำที่จับไอติมนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ครับ
โอเคเกนยืนขึ้นวันนี้นั่งเหมือนเดิม นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องทุบต่อโอเค stop ก่อน เดี๋ยวให้ daddy ตั้งใหม่
สามสองหนึ่ง action
โอเคนะคะ
ได้
ก็มาต่อกันวิธีทำนะคะ อันดับแรกเนี่ย เราจะต้องเอาขนมโอรีโอนี้นะคะ ไม่ต้องเปิดปากถุงนะคะ ก็จะต้องทุบให้ละเอียดพอประมาณก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะทำไอศครีม
ต้อง เอากรรไกรมาตัดมัน
ยังไม่ตัดตอนนี้ทุบก่อนนะคะให้เกนทุบหน่อย ช่วยกันนะคะ ไม่ต้องแรงมากหรอกเบาๆแล้วมันก็ละเอียดนะคะ นี่เริ่มละเอียดละเกนทุบเลย เป็นขี้ทอหรือเปล่าวันนี้ ให้เกนช่วยมามีสิ ขยับก่อนให้มีขยับให้เกนทุบ อ้าวทุบอีกให้เกนทุบก่อน ระหว่างให้เกนทุบนะคะเราก็จะเตรียมอุปกรณ์อันต่อไปนะคะ มีดูซิละเอียดหรือยัง
เดี๋ยวละ
พอได้ยัง
ได้ละ
ได้แล้วกันยังไม่ได้นี่บางอันยังไม่แตกเลยเกนทุบอีกทุบเลยลูก
ไม่ชุบเห็น
เกนทุบก่อนเดี๋ยวมีเตรียมก่อน เดี๋ยวนี้ดูสิ ได้ยัง ได้ยังนะ ยังไม่ได้อีกนิดนึงเดี๋ยวนี้ช่วยทุบทุบกัน เดี๋ยวนะคะ โอเค นี่นะคะเราก็จะทุบแล้วนะคะแล้วก็ต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนที่เราจะเตรียมใส่ เขาเรียกว่าอะไรพิมพ์นะคะหรือว่าที่ใส่ไอศกรีมนั่นเอง นี่นะคะ ก็จะเทออก เป็นแบบนี้เนี่ยยังไม่ละเอียดพอนะคะ ต้องทุบก่อน
หนูกินทุบด้วย
ไม่
พ่อจะทุบ
เป็นไรลูกทุบตรงนี้ก็ได้เพราะว่าจริงๆเราไม่ต้องเอาละเอียดมากนะคะ โอเค แค่เดี๋ยวนี้ทุบไม่ก่อน
ฉันทุบไม่ได้
อันนั้นทุบไม่ได้ลูกต้องใช้สากแค่ใช้สากครบทุบ อายกขึ้นก่อนเดี๋ยวมีคนก่อน อันนี้นะคะก็เป็นให้แก้นทุบ เบาๆลูกระวังมันจะแตกทุบไปทุบอีกแรงๆนิดนึง ขนมเราจะได้ละเอียด โอเค
ทุบได้ยัง
ทุบอีก โอ้เห็นไหมคะดูด้วยนะคะ ลุกขึ้นเอายกขึ้นก่อน ละเอียดอีกนิดนึงนี่นะคะมันกำลังหยาบละลูก ระวังนะครับทุบให้มันอยู่ข้างในช่วยกันดีกว่าจับมือ โอเค นี่นะคะระหว่างนี้ก็ เราก็จะทุบขนมของเราให้ละเอียดพอประมาณนะคะ เพราะว่าจะได้ง่ายเลยค่ะพอก่อนลูกยกขึ้น ให้กินยกขึ้นแล้ว เดี๋ยวนี้ดูหน่อย โอเค น่าจะพอ
ทุบยัง
น่าจะทุบอีกนิดนึงเดี๋ยว ช่วยกัน นะคะ ใส่ นี่ โอ้ เลหน่อยทำส้มตำเลยไหม อยากทำไหมลูก เนี่ยอยากทำส้มตำไหมคะ
ไม่อยากทำอยากทำไอติมครับ
จริงไม่ใช่ทำไอติมเสร็จไงแล้วพรุ่งนี้ทำส้มตำเหมือนปองแปงไง พอแล้ว ยกมาให้มามิ นี่นะคะก็จะทำการคนก่อน นี่ คนพอ นี่นะคะมันก็จะละเอียดแบบไม่มากนะคะให้มันหยาบๆนิดนึงเพราะว่าเราจะกินไอศกรีมโอรีโอกัน
นะครับ
โอเคต่อไปนะคะเราก็จะ ใส่พิมพ์ของ ขนมนะคะ นี่ อันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะกะปริมาณในการใส่
อันนี้ก่อน อันนี้
อันนั้นให้เกนเตรียม
ไอ้กิน ไอ้กินจานตักเอง
นี่จะเป็นคนตักเหรอลูก
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
อันของเนี่ย
นี่
เนี่ย
อันนั้นของสีบู อ่ะให้แกลองตักสิ อ่ะตักใส่ในนี้นะ ได้ไหมลูก อ่ะช่วยกันดีกว่า อ่ะลูกลองตักก่อนได้ไหม เก่งมากเก่งมากอ่ะตักเลย ไม่เป็นไรตกให้มันตกในนี้ จับช้อนดีๆสิ จับอย่างนี้จับแน่นๆโอเค นี่นะคะ ให้ตัก กินตักได้แล้วอ่ะตักอีก ให้มันสูงประมาณตรงนี้นะลูกเดี๋ยวเราจะได้ใส่ นมไปด้วย
สูงอ่ะ
สูงยัง
สูงอ่ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไง
สูงอีกนิดนึงสูงให้เท่ามัมมี่เนี่ย โอเค
สูงยัง
มัมมี่ดูสิโอเคได้แบบนี้ก็ได้เอาใส่อีกอันนึงลูกตักอีกอันนึง
การยังยาก
ได้ไหมครับ
ได้
โอเคอันนี้อาจจะเยอะไปนิดนึง
เอ๊ะ
ได้ยังพอก่อน
ได้ละ
โอเค
ใส่นมได้ยัง
เดี๋ยวเราจะใส่นมแล้วนะคะ
ใส่นี่ด้วย
ใช่แล้วนี่นะคะเราก็จะใส่ นมลงไปนะคะนี่อันนี้จะเป็นนมเดี๋ยวให้เกนเอา ของเกนสีบลูใช่ไหมครับ ให้เกนชอบกินนมอะไรนะ
เดี๋ยว
นมเปรี้ยวอ่ะ
เก็บตาใจก่อน
ไม่ได้ครับเดี๋ยวลูกตักไม่ได้มันอันใหญ่เกินไกลแต่ว่าลูกเทได้อ่ะช่วยกันเทอ่ะเดี๋ยวเทนมเปรี้ยวให้เกนต้องเทนมเปรี้ยวมันไม่เทอันนี้ก่อนทำให้ดูก่อนนะคะอันนี้ก็จะเทนมลงไปนะคะ นี่เราก็ค่อยๆเทนมลงไปนะคะเราจะสังเกตดูนะคะนมมันก็จะเริ่มลงไป ข้างล่างนี่นะคะ
สีอะไร
นี่อันนี้จะเป็นรสน้ำผึ้งอ่ะเอาสีออเรนจ์มาก่อนค่ะแก้สีบลูนะครับ นี่นะคะเราก็ขยับลงไป ไอศครีมของเรานะคะ
ครับ
ก็จะปิดฝานะคะ
ทำไม
นี่นะคะก็จะได้ไอศครีมนะคะที่เรากำลังจะเอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ
จะไปน้ำเบล
ต่อไปนมเปรี้ยวฮาเก้นชอบนมเปรี้ยวอ่ะค่อยๆจับด้วยกันระวังมันเลอะนะคะอ่ะเทลงไปลูก นี่นะคะนมเปรี้ยวฮาเก้นจะชอบนมเปรี้ยวมากนะคะ ก็เด็กก็สามารถจะทานเอานมเปรี้ยวหรือว่าจะเป็นนมจืดธรรมดาก็ได้นี่แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมันเลอะนะลูกอ่ะ ยังไม่ติดปิดให้
อันเนี้ย
อันไหน
อันเนี้ย
เดี๋ยวก่อนนะคะนี่ก็จะได้เป็น
ตรงเนี้ย
พรุ่งนี้นะคะเราก็จะทานไอศกรีมของเรากันนะคะ โอ้เลอะนิดหน่อย อ่ะต่อไปเอาใส่ในนี้ก่อน
อันนี้ ใช้ได้หรอ
นะอย่าเพิ่งค่ะต้องใส่อันนี้ก่อนสิลูกเอาวางก่อนค่ะ
ไม่ใช่แค่วางเอง
นี่ไง
เป็นตาเอง
เช่นตักอ่ะ ตักใส่อันนี้ออกก่อน ใส่เลย <laughs> เอาใส่ตรงนี้ด้วยค่ะนี่ โอเค
ไหน
ตรงนี้ยังไม่ได้เลย โอเค
ไปไหน
ตรงนี้อีกนิดนึงเติมให้ตรงนี้ด้วยตรงนี้มันยังไม่มีเลย เราก็จะใส่ ตรงนี้อีกลูก ตรงนี้ยังไม่ได้
ไปไหม
ไหนดูสิ ใส่อีกนิดนึงฝั่งนี้ด้วยนี่อันนี้ตรงนี้ยังไม่ได้ โอเค ใส่ในดูสิไม่ดูก่อนเดี๋ยวลูก ไม่ช่วยตรงนี้นะคะ
มันเป็นเพลงนี่
เดี๋ยวให้เกณฑ์ค่อยเทนะ อันนี้ ให้เกณฑ์เทอันนี้ก่อน เทเลยลูก ช่วยกันเอ้า อันนี้ได้ยัง
เดี๋ยวมา
เอานี้ใส่ก่อนเอาสีครีมใส่ก่อน นี่
เอามา
อันนี้เป็นอันนี้แล้วลูกอ่ะฟองใหญ่ตรงนี้ ใส่ข้างนี้ด้วย นมรสน้ำผึ้งนะคะ โอเคเอาเกณฑ์เอาน้ำมาจิ้มสิ เอาที่จิ้มมาจิ้มหน่อย
ไอจิ้มอันไหนไอจิ้มอันไหน
อันนี้ใส่ตรงนี้ลูกจิ้มลงไป ปิดฝาด้วย
นะ
อันนี้อ่ะสีพิงค์ โอ้ อันนี้ล้นลงมาเลย <laughs> เยอะไปอันนี้สีบลู
เหนื่อยมาก
อันนี้เดี๋ยวขยับอย่างนี้ก่อนนะคะ
อันนี้
เดี๋ยวนะลูก นี่เราต้องเอาไม้อะไรนะ ไม้ตะเกียบมาใส่แทนแล้ว เกณฑ์ตักใส่สิ เช็ดตรงนี้ก่อน แบ่งกระจัดกระจายกันไป นี่ก็จะเลอะนิดหน่อย สนุกเลยอ่ะ ไหนหมดยัง หมดยังลูก
โอ้โห
อ่ะเหลือนิดเดียวไม่ตักให้ เดี๋ยวเก็บเป็นคนเทนะ
อะไร
เราจะทำไอศกรีม ต้องรออีกประมาณ3 ชั่วโมงนะคะถึงจะได้กินอ๋อไม่ใช่ใส่ตรงนู้นสิลูก ใส่ในนี้
ไหน ไม่ต้องเท
เทด้วยกัน หมดหรือยังอันนี้เดี๋ยวจะได้ตัดเพิ่มหมดหรือยัง หมดแล้วนะคะ1 กล่อง แล้วก็เดี๋ยวเอานี้อีก
นี่ โอ้
ให้แกนจับกับแม่ เดี๋ยวจะเพิ่งบีบนะคะ มันจะเลอะนะลูกโอเค โอ้โห
ไปเอาไม้ตะเกียบ
เดี๋ยวก่อนนะ
มันตะเกียบอยู่ไหน
อันนี้เสร็จ
แล้วกินได้ไหม
อันนี้ อีกอันหนึ่ง
เอาสองไว้จิ้ม
โยนกันลูก นี่
ไปเอาไหนกัน
อ่ะ เวียนจิ้มลงไปสิ
จิ้มตรงไหน
จิ้มลงไปเลยลูก
เนี่ย
จิ้มลงไป ตรง ไปอย่างนี้ตรงกลาง
ตรงกลาง
เสร็จแล้วลูกได้แล้วครับนี่ไงเสร็จแล้ว
อ๋อเนี่ย
ไม่ต้องจิ้มแล้วนี่นะมันมีที่เสียบแล้วไงครับ โอเค วันนี้ก็น้องเอเคนก็ทำอะไรนะลูกไอศ
จริงจริงเหรอ
ครีมรสอะไร กินได้ ไอศครีมอะไรนะลูกโอรี
โอ้
โอนะคะง่ายๆทำง่ายที่บ้านแล้วก็
พรุ่ง นี้ไปทำไหม
พรุ่งนี้มาทำใหม่นะคะเป็นกิจกรรมง่ายๆที่เด็กๆชอบนะคะอย่าเพิ่งลูกโอเคมันจะล้มค่ะ
เอาเก่งจำยัง
เดี๋ยวก่อนนะคะโอเคไว้กิจกรรมนี้ก็สามารถทำง่ายๆได้ที่บ้านนะคะยังไงก็
นะคะ
ฝากติดตามน้องไฮเก้นกับคุณแม่ด้วยนะคะทำอะไรง่ายๆกิจกรรมโอเค
ไอเก่งจำนี้ ไอเก่งจำนี้
ค่ะมันจะคว่ำนะคะลูก
ทำไม
โอเคค่ะงั้นแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเกนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ